ป๋าสวัสดีครับป๋าเคน
Good morning ครับ สวัสดีครับ
จะพาเธอไปล่องใต้ EP นี้สวัสดีเจ้าโอ้โหเช็ดรองเท้าอยู่สวัสดีเจ้าผู้จัดการส่วนตัว
ครับ
เราจะมีแขกมาจากเชียงราย
ครับสามท่านด้วยกัน
3ท่านด้วยกัน ป๋าหลบนิดนึงเดี๋ยวเอวป๋าหาย
เรียกเนี้ย
เราอยู่สุราษฎร์จะไปซื้ออาหารทะเลที่ภูเก็ตก็เยอะ <coughs> แต่ว่าตอนนี้เมื่อคืนเรานอนสุราษฎร์ไงถ้าเราไปซื้อที่ภูเก็ตมันอาจจะไปถึงสาย
ครับ ครับ
ก็เลยจะพามาเดินดูตลาดที่ติดกับแม่น้ำตาปี
ครับ
ตลาดเทศบาลของจังหวัดสุราษฎร์
เมืองสุราษฎร์ครับ
ของกินของอะไรจะเยอะไหมวันนี้เราจะซื้อของกินไปฝากสาวๆกัน
ครับ
จะมีอะไรบ้างต้องรอติดตามไปดูอันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่มาเดินตลาดนี้
สุราษฎร์ก็ต้องซื้อหอยใหญ่
อ๋อครับ
เธอจะกินหอย FC อย่างเป็นทางการตอนเช้าๆนะครับวันนี้ครัวลุงเด่น
ต้องมีอยู่แล้วนะใหญ่
Family เราก็จะมาดูหน่อยว่ามีอะไรไหมน่าสนใจโอ้ตลาดใหญ่อยู่นะ โอ้ โหใหญ่กว่าที่คิด ใหญ่กว่าที่คิด
ปลาเพียบของเพียบ
ไปดูก่อน กุ้งหอยปูปลา เมืองสุราษฎร์นี่ก็ติดกับ ทะเลเนาะแล้วก็แม่น้ำตาปีนี่ก็ปลาเยอะของเยอะเราดูก่อนวันนี้เรามีอะไรน่าสนใจ ปลาเก๋า กระพง นี่ เบิ่มเบิ่มอย่างนี้เลยเดี๋ยวไปดูก่อน เน้นซื้อของกลับอย่างเดียว ใส่ตู้ไว้เดี๋ยวเราไปกินเนี่ยโอ้ ไข่ปลาครับหัวปลากระพง แกงหน่อไม้ดองเนาะ มาทางใต้ต้องกินแกงส้มครับแกงส้มนี่อร่อย แกงส้มกินตอนกลางวันเหมือนพี่เคนบอกรสชาติจะดีแบบ กินแล้วไม่ง่วง หมูป่าโอ้อาหารป่าก็มีเนาะ ทอดมันปลากายใส่ถั่ว กินอะไรดีเนาะลองดูก่อนนะโอ้ตลาดยาวมากไปสุดนู่นเลยตลาดเยอะจริง หอยแครงตัวใหญ่ๆเลย หอยแครงอ้วนๆฉ่ำๆเลย
แพงน่ากินมากเลยซื้อได้ป่ะ
เอาไปไหมเนาะสดดี โลเท่าไหร่
จ้า โล200จ้า
เอาไหม เปื่อยจิ๋ว
โอ้นั่นหอยนั่นที่ว่ามันแปะๆนั่นน่ะ
หอยจุ๊บแจงจ้า
จุ๊บแจง
หอยจุ๊บแจ
เอานะ
ง
ไม่กดอยู่นะเอาใส่ตู้ไปเลย
สดนี่สดแน่นอนแล้วแต่ว่าจะกินตอนเย็นด้วยนะ
yes เนี่ยเอาไปฝากลุงน้อยไปฝากลุงน้อย
ถึงเย็นไม่ตายไหม
แล้วแต่
เราก็ปิดใส่น้ำ
ตอนเย็นไม่ตายใช่ไหม
จ้าจ้าอย่าตากแดดอย่างเดียว
จะตักแต่อย่างเดียว
ใหญ่อ้าซ่าเลย โลละ200เอาครับ พอดีมันได้หลายอย่างพอดี
โลครึ่ง
จ้ะ300 บาทโอ้ตัวใหญ่ดี
หอยสุราษฎร์ต้องใหญ่
หอยสลัดต้องใหญ่อ๋อ
แล้วที่นี่มีขายหอยนางรมเป็นๆไหมครับ
อ๋อหอยนางรมเป็นๆไม่ได้ขาย ต้องหน้าโลตัสอะค่ะ
หน้าโลตัส
ใช่หน้าโลตัสสายรอบเมืองอะค่ะ
พยาครับร้านพยาเหรอครับ
มัน ทางเข้ามันมีป้ายาแล้วก็พี่ยศ
อ๋อ
ทางเข้าไอ้
จ้ะ
ลานจอดรถ
ต้องไปไอ้อันนั้นด้วยอะไรนะไอ้ ต้องไปอะไรนะครับที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ก็เยอะเนาะ แหล่งเลย
ดงของเขา
ฮะ
ดงของเขา
เนี่ยว่าต้องไปกาญจนดิษฐ์ ดงเขาเลย
แต่ไม่ใช่ทางผ่านเรา
ไม่ได้ผ่านมั้ง ไปกาญจนดิษฐ์ต้องห่างจากนี่ไปไกลอยู่นะครับเนาะ
ไกลเท่าไหร่วิ่งตรง
ครับ ไป ลองดู มาจากเชียงรายครับ หมึกกระดอง200 300 220 240ตัวนี้ปิ้งกำลังดีนะเนี่ยลวกกำลังได้เนี่ย เอาไหมเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ดีนะ
รถบัส
นะ
ภูเก็ตถือว่า
ไม่ถูกมันไม่จะกินไงเราไปถึงเย็นไงถ้าเขาจะซื้อเธอจะคิดจะซื้อเธอก็ซื้อเลย
อุ้ยวายไม่ใช่ปลาหมึก
หมึกสาย
ขาย
หมึกสาย
ได้พอดีเลยเหรอ
ยังไงไซส์เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
ไข่ด้วย
ฮะ
เท่าไหร่คะ 320
ตัวใหญ่ดี
เป็นไข่นะมีไข่นะ
น่ากินกว่าเนาะ บ้าง
ตั้งแล้วก็นึ่งมะนาว
ได้หม้อผมมี
ไข่เต็มเต็มไข่เต็มเต็ม
โลสะ ไข่ทะลักทะลวงเลย <laughs> ทะลุ
เอาโลนึง
โลนึงไข่เต็มเต็ม
320 บาท ไข่ทะลุทะลวงเลย นึ่งมะนาวได้อยู่นะครับ
นึ่งมะนาวบ้างๆนึ่งมะนาว
แล้วมุ่งใส่หม้อไฟผมเลยเดี๋ยวไปซื้อถ่านใส่
ครับ
เอาตัวพอดีอะค่ะ
ตัวแบบนั้นดีกว่าครับ จ้าจ้าจ้า
ครับครับอย่างนั้นเลยเลือกไข่เยอะ
โอ้แม่ค้าใจดีเลือกให้แบบพิเศษ อ้วนมาก เดี๋ยวเรามีหม้อนั่นแหละแล้วตัดตัดตัดแล้วก็ เอาผักใส่มันก็เป็นมะนาวตามน้ำจิ้มแซ่บๆใส่ก็จบแล้ว
ๆบางทีเขาก็เอาบางทีเขาทำน้ำจิ้มแล้วก็ราด
ได้เลย
แล้วก็นึ่งนะ
ไม่หั่นก็ได้แล้วผมเอาใส่หม้อไฟผมนั่นแหละหม้อไฟผมแล้วเอาถ่านใส่แล้วก็ หั่นบ้างบ้างแล้ว
ตั้งทั้งตัวเลย
บังทั้งตัวพอมันเริ่มนั่นแล้วก็ยกอย่านึ่งนาน
อ่าแล้วก็ราดน้ำราดนะ แซ่บไปเลย
เอากิโลเดียวพอ
เป๊ะเลย
บังไปเลยไหม
ยังครับ
เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง แหมไม่ค่าใจดีเพิ่งให้เรียบร้อย
เขามีบริการให้ด้วย
ไปถึงนึ่งได้เลยนะ
ก็ได้นะถ้าอย่างนั้นก็ได้นะครับทำให้ดีก็ดีนะ
อ่าสวยเลย
มันจะดีเลย ดีเลย เราไม่ต้องคิดอะไรไงไปถึงบ้านไปถึง
รดน้ำผ่านอย่างเดียว
ต้องเอาตา
นี่เอาตาออกให้ด้วย
เออ
อ่า อ๋อแค่นี้แหละนะ
ระวัง เราไปเราก็ไม่ต้องได้ไปทำเนาะ
ไข่แบบอ้วนมากเลยนะดู
ไข่ทะลักนะ
ไข่ทะลักเนี่ยดู
ยิ่งนึ่งมานี่ไข่จะปิ้นออกมาเลยนะ
นี่ปิ้นตรงนี้เลย
ปิ้นเลยแหละ
ปิ้นทะลักออกมาเลยเนาะ
ปิ้นตรงนี้เลยแบบนี้เลย ตรงนี้เลย
โอ้
ไอเดีย
บาง นะเดี๋ยวทำหมึกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีหมึกก็มีหอยละมีอะไรต่อเดี๋ยวรอดู
นี่พร้อมกินเลยถ้าลุงเด่นก็กินสดๆได้เลยนะดูแล้วอ่ะ
ล้าง ใกล้ละใกล้จะกินได้เลยนะ
เออเด็ดเด็ดหัวกินสดๆเลย
ตั้งน้ำร้อนๆเอาหมึกใส่เรียกว่าออกเลย
พ่ออย่านึ่ง
สะดุ้ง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 
สะดุ้ง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
ส่วนมากพี่แม่วางก็ร้านอาหารยกไปร้านอาหาร
อ๋อร้านอาหารเขาเอาไปหมดแล้วเนาะ
ครับ
ร้านอาหารก็จะใช้ประมาณนี้ไงไอ้เก็บไว้เขา
คือ ราคาดีขายร้านอาหารน่ะ
ร้านอาหารส่วนมากอาบน้ำมันจะใช้ตัวใหญ่ๆ
สดแน่นอนใส่ถุงใส่น้ำแข็งให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อย เธอจ่าย
หอยใหญ่สดมาก
มาสุราษฎร์ต้องกินหอยใหญ่ไง
พี่เคนหนูช่วยถือค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไปเป็นคนจ่ายตังค์แล้วกันนะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยพี่รับที่หน้าที่ถือน้องฝ้ายรับหน้าที่จ่ายตังค์ไม่เลี้ยงฝ้าย
ไม่เลี้ยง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 
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงฝ้าย
ไม่เลี้ยง
เดี๋ยวพอดีแหละโทรบอกยายดูดข้าวหรือยังโอนมาเพิ่ม
จ้า
เราไม่แซ่บอย่างเดียว
จ้าขอบคุณครับ
6,700จ้าจะให้ได้นะ
นี่ไข่หมึกอะ
ไข่
อะไรเนี่ยโอ้เยอะเยอะอยู่นะพี่เคนนะไปดูหน่อยนะ
ไป
ไม่ร้อนนะตลาดนี้เย็นดีเนาะ อยู่ใต้ตึกไม่รู้นะเย็นเนาะโอ้ปลาสากยักษ์
ปลาสากสักตัวไหม
ยาว ยาวเกือบเมตรครึ่งอะปลาตัวเนี้ย
ภาษาที่ไหนนี่
นี่ปลาสาก
คงทะเล
เข้าไปทำของผมตรงนี้ นี่ปลาตัวเดียว
นี่นะ
แต่ที่ผมว่านะตัวนี้แหละข้างหลังมันแดะดำนะพี่เคน
ใช่ใช่
เนี่ย
เออ
ปลานางยักษ์ว่ะคนที่นู่นเขาเรียก มีตาเดียวแล้วก็มีสองสี
จริงๆมันมีสองตาแล้วลุงเด่น
ฮะ
มันมีสองตาอยู่ข้างบนหมดไง
อ๋อ เราคิดว่ามันมีตาเดียวใช่ไหม
ตั้งแต่ปลาตาเดียวแต่มีสองตา
มีแต่กุ้งหมึกทางนี้ยังถูกกิโล100 กว่าบาทเองเนี่ยเมื่อกี้เราซื้อหมึกไข่300 320มีหมูมีเนื้อแม่แค่นี้นะเธอเนาะ ไปโอ้จระเข้ยักษ์ ปลาสดๆทุกน้ำนะครับ
เพกู
นี่ปลาทะเลเหรอครับพี่เคนนี่
ไม่นะ
จระเม็ดนะ
ปลาน้ำจืดอ่ะ
โอ้ไข่ปลา ไข่ปลาเรียวเซียวเรียวกิว จ้ะ เรียวกิวเรียวกิวตัวใหญ่
อุ้ยไข่ปลา แกงส้มไหมแกงส้ม
ไอ้นี้คือฝักเล็กของมันในโลละพันแต่ถ้าว่าเหมือนที่พี่สาวโลละพัน
อันนี้กิโลละพันเหรอครับโอ้
สัก3 ภูสวยเลยลุงเด่นแกงส้ม
แกงส้มไข่ริวกิวนะ
ครับ
พันก็
ครึ่งโลได้
ตัวอย่างไหม
ถ้าเธออยากก็เอาเลย
ลองดูแล้วครึ่งโลแค่ไหนครับเนี่ยเอาพวงสวย
กิโลพัน
ไข่สวย
3 พวง 500
นั่นแหละ พอดีต้น
เอาพอ
เอา
ได้ครับได้
3 พวง 500
ตัวนี้จาน
โอเค
ต้มเป็น
ถ้าแกงส้มถ้วยนี้น่า
ยอดมะพร้าว
จะถ้วยละ
เอา
ถ้าเวลาเขาขายเขาขายถ้วยเท่าไหร่อย่างเงี้ย <laughs> เขาไม่ได้ใส่เยอะอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้ขนาดนี้เดียว
ใช่ไหมเขาใส่นิดเดียวเนาะ
แต่มันสดสดไหม
สดมาก แววขนาดนี้
แต่ว่า ถูกสุดที่เราเคยถามมาแล้วล่ะ ปกติ 1,500 1,300
1,200
1,200
ราคานี้
1,200เรายังจะซื้อเลยเมื่อวานนี้
มันแต่ว่านี่1,000ถือว่าถูกสุดที่เราเคยซื้อมา
ถูกสุดแล้วแต่อันนี้อาจจะไข่เล็กหน่อยนึงเพราะวันเราเห็นไข่เป้งๆเลยอ่ะ
ครับ ไม่เล็กอันนี้ก็ใหญ่อยู่
มันขึ้นอยู่ขนาดของไข่
อันนี้ก็ใหญ่อยู่ นี่จะนี่เรียกว่าไข่ ริวกิวดู
นี่ตัวมันก็คือตัวริวกิวนะ
ไหนตัวไหนตัวไหน
ริวกิว
นั่นแม่มันเลยนั่นน่ะ
นั่นตัวมันแม่มันนี่ไข่มันนี่ไข่กุ้มเลยแม่
พี่เขาบอกว่าอันนี้จะแพงกว่า
เห็นไหมคนละแบบกัน ราคาก็ต่างกันนะ
อ่าฮะ
1,500
อ๋อถ้าไข่ใหญ่ก็
เห็นไหม ที่ ใช่เม็ดใหญ่ใหญ่มากแล้วน่ะ
ตัวมันสวยเนาะถ้าตัวแม่มันโลเท่าไหร่ครับไข่มันตัวเนื้อ
เนื้อโล200
200
อ๋อเนื้อ
ต่างกันลิบลับนะไข่กับเนื้อนะ
อ๋อ ถ้าเราไปซื้อมาตัวบางตัวไม่ไข่เราก็ไม่รู้เนาะแต่ตัวเนี่ย
วัดดวงพี่
วัดดวง
วัดดวงใช่ไหม เปิดมาไข่ก็ได้ดีไปเปิดมาไม่ไข่ก็
แต่ต้องซื้อทั้งตัวนะ
ครับ
ซื้อตัวถ้าตัวที่ตัวโล108ทั้งตัว
ทั้งตัวโล108เอง
ลูกใหญ่กว่าลูกแก้วเลย
อ๋อ
ถ้าซื้อตัว108
แต่วัดดวงเอาว่าตัวไหนไข่ไม่ไข่
ถ้าซื้อเนื้อร้อย
นี่เหรอ
ตัวนั้นเหรอครับนี่แหละครับตัวมัน
ครับผม
อ๋อนี่เหรอตัว
ริวกิว
มันก็ใช่ริวกิวใช่ไหมครับ
ไข่ปลาริวกิว
ดูพี่ในตัวเต็มๆเลย
ยังมีเป็นๆอยู่เลย
เนี่ยพี่
อ๋อ อ๋อ นี่
อย่างนี้เราก็วัดเอาว่ามีไข่ไม่ไข่
นี่เหรอตัวมัน
บอกให้ก็ได้ คือถ้าว่าตรงนี้มันยาวขึ้นมาอย่างเงี้ยนั่นไข่แน่แต่เราไม่รู้ว่าไข่เล็กหรือไข่ใหญ่ใช่ไหมหรือมันละลายไข่หรือยังเราไม่รู้
ตัวมันนี่เอาไปทำอะไรกินครับพี่
เขาแกงวะ
แกงส้มไงเนาะ
แกงส้มทำผัดชาอะไร
ซื้อผักด้วยโอ้ผักกระเฉดอยากกินเนาะ
แกงไหมผัด
โอ้แกงส้มใส่ผักกระเฉดไหม
ต้องใส่หน่อไม้ได้ใส่ผักกระเฉดได้รวมกันได้ มันจะสีสันสวยงามถ้าหน่อไม้อย่างเดียวมันจะดูแบบเรียบๆถ้าใส่ผักกระเฉดมันจะหวือหวาขึ้นมาทันทีเลย
เนาะไปไหม
ที่เขาเด็ดแล้วมีผักกระเฉดที่เด็ดแล้วมีไหมครับ
อ่า
มันจะได้แบบไม่ต้องไปเสียเวลาไปเด็ด
แค่ เอาไหม
เอาไปสักหน่อยไหม
มีไข่ด้วยไหม
เอาซื้อเป็นโลไปเลย
มะนาวโล 120
ซื้อเป็นโลไปเลยโลกี่ลูก
ครึ่งโล60 บาท
ครึ่งโล
ไปให้เจ๊จิ๋วทำซีฟู้ดให้
ใช่แล้วทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะกระเทียมหมดยัง
กระเทียมมีค่ะ
ลูกงามอยู่
เธอจะเอาลูกแต่ลูกไม่สวยไป
โอ้ยก็ต้องบีบว่าเอาลูกสวยแล้วน้ำไม่มีอ่ะ ก็ต้องดูน้ำสิ มีขี้หนูไหม
ไม่มีได้ซื้อแล้วจ้ะ
เอาครึ่งโลไปดิ60 บาท7 ลูก60 บาท
7 ลูก60 บาทเท่ากับลูกละ10 บาทไอ้เกือบ10 บาท
9 บาท8 บาทกว่า
เจ้าของสวนมะนาวมาซื้อมะนาว
เจ้าของนี่ที่แกงส้มเขาก็แกงใส่มะพร้าวอย่างนี้ใช่ไหมพี่เคน
ใช่นี่ของยอดนี่คือยอดมะพร้าวที่เรากินกันเนี่ย
นี่เนี่ยเกษตรอย่างเนี้ย นี่ไงเกษตร
ลงไหนก็บอกแต่แล้ว
นี่ ผักกระเฉด
โอ้นี่ไงเขาหั่นเรียบร้อยแล้ว
เด็ดให้เรียบร้อยเขาซื้อเจ้านั้นแหละซื้อไม่เยอะสัก30 บาทนะครับ
กำหนึ่งอ่ะ
ขีดเท่าไหร่ครับ
ขีดละ25จ้ะ
เอาขีดหนึ่งอะ
เอาขีดหนึ่งพอดี
เอาไปโรยโรย
โรยสวย
แล้วจะใส่แกงใส่ปลาไม่ต้องใส่ริวกิวบ้างพี่เคนสดายมั้ง
อะไรนะ
แกงใส่ปลาเอาไม่ต้องว่าแกงใส่ไข่ปลาริวกิวสดายปลาไข่ปลาหรือเปล่า
เราซื้อมาไว้จะได้ไข่ปลา
เอาแกงซื้อปลาอย่างอื่นไปแกงใส่เอาไง
โอ้บ้าแล้วซื้อไข่มาริวกิวทำอะไรล่ะ
แกงใส่ปูดำมั้ง
มัน
เขามีปูดำ
ซื้อมาให้มันเน่า
เมื่อกี้แกงไข่ปลาแล้วใส่ผักกระเฉดมันจะไม่เคยแกงได้อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวลองดูเนาะ
ไม่พี่เคนหมายถึงว่าใส่หน่อไม้ส้ม
แต่ไหมใช่แล้วนี่โรยหน้ามันจะแบบสวย
อร่อย
จะกุ๊บกุ๊บไงจะกุ๊บกุ๊บ
จัดไปก็จัดมาแต่บอกเลยว่าผมไม่เคยแกงนะอย่างเงี้ย
เชื่อเจ้าของร้านนะ
โอ้โหหัวปลานี่น่ากินมากเลยเขาแหวะมาอย่างเงี้ยดูดิ
เป็นนี่
โอ้ยต้มยำสิหัวปลากระพงอ่ะ โอ้ตับ ปลากระพงโอ้ ที่เลยแมงดา
เอาตับกับไอ้นี่มันไปแกงใส่กับไข่ด้วยนะแซ่บเลย
มาทางใต้นี่เงินพันเท่ากับเงินร้อยแต่เงินพันวูบโอ้น้ำแข็งยักษ์ ใส่รถกระบะมาอย่างนั้นเลย
ไปไหนต่อ
ไปก็
กลับ
ไปเลยไปกลับสิ
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว เดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่า
ไป
หิวข้าวแล้วอันนี้จะเป็นเมนูตอนเย็นๆเดี๋ยวเราไปรับทีมงานจากสนามบิน
แล้วเราจะไปดูหอยนางรมด้วยเปล่าล่ะ
ถ้าไปก็ต้องอำเภอกาญจนดิษฐ์เดี๋ยวผมลองตั้ง GPS ดูก่อน ถ้าไปนู่นถูกจริงอะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ วันนี้ก็มีหอยแครงมีหมึกไข่แล้วก็มีไข่ปลาริวกิว
เราต้องไปซื้อช้อนเพิ่มก่อนนะ
อ้าวมีช้อนส้อมอ่ะที่ของพี่อ่ะ
อ๋อลืมไปจ้ะ
ช้อนส้อมช้อนมีตะเกียบมี
จานมี
มีดมีที่ปอกมะนาวมีปอก
ครบทุกอย่างเลย
มะละกอมี
ครบละ
มีพอย
ปาเคตเอาชุดปิกนิกมาเพิ่มให้
แต่ว่า
ที่นี่หอย
อะไรนะ
ที่นี่หอย
นี่หนีหอย
ที่หอยก็มี
ไม่มี
แล้วอะไรอ่ะ
มีแต่ลุงเด่นเนี่ยแหละที่หนีบหอย
เอ้า
นั่นที่หนีบปู
ปูเหรอ
ตอนที่นี่หอยรถมีอันหนึ่ง
มีนะ
มี
นี่ที่หนีบหอยเป็นไง
ที่ง้างหอยตับ
อ๋อที่ง้าง
ที่ง้างหอยอ่ะ
ที่หนีบหอย
เก็บข้าวเก็บของกันยัดใส่ตู้เย็นโรงเรียนนี้ตอนนี้ เปิดฟิตไว้นะ นี่ก็ตู้เย็นบ้านนี่ใหญ่มากบาจงบาจางมี กุ้งหอยปูปลาอยู่นี้หมดครับเนี่ย ฟิตไว้อุณหภูมิแบบติดลบครับข้างล่างนี่แข็งตั้งแต่ข้างบนนี่เพิ่งใส่เข้าไปใหม่ก็ มีหมึกเนาะแล้วก็มี ไข่ปลาครับแล้วก็มีหอย3อย่าง
โอ้นี่ก็ต้องทิ้งด้วยนี่นะ
จ้ะแต่ว่ามันมีของกินอย่างอื่นอีกหลายอย่างอยู่ที่อยู่ในตู้นี่หอยไว้ตรงนี้ไม่ไหวมั้งเอาไว้หนึ่งดิ แล้วมี
นี่เอาไว้กับปูเนี่ยไว้ข้างบนเลย
ไม่บนนี้อันนี้ก็เป็นปูดำเราเดี๋ยวตอนเย็นเราจะนึ่งต่อซื้อปูดำมาตั้งแต่วันนั้นเป็นอยู่นะ เอาผ้าชุบน้ำก็ซับไว้ ปูไข่ครับเดี๋ยวนึ่งปูไข่ด้วยตอนเย็นๆ
พ่อจะเอามะม่วงไหม
ยังค่ะ
3 ลูก
หนูว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวต้องเดี๋ยวไปดูตลาดนิดนึง
โอเค
ต้องเอาน้ำดอกไม้
มันต้องน้ำดอกไม้มันถึงจะยำอร่อย
โอเค อันนี้เปิดปากมันไหมจะ
หนูว่าจะเอาวางไว้บน
เอาวางบนปูนึกได้แต่ว่าต้องให้มันเปิดให้มันอ้าให้มันหายใจเหมือนเราขายนะ
ใจมันตาย
เดี๋ยวเราก็ไม่ต้องดับรถเราสตาร์ทรถไปทั้งวันเลย
อ๋อเพราะเพื่อหอยเลยใช่ไหม
เพื่อหอยเลยเดินทางกันต่อเลยนะครับ EP ต่อไปต้องรอติดตามเดี๋ยวป๋าเคนจะโชว์ฝีมือในการแกงไข่ปลาริวกิว
ใช่เหรอ
นะ <laughs> อ้าวป๋าต้องโชว์ฝีมือในการทำอาหารให้เรากินนะครับ EP ต่อไปต้องรอติดตาม มีเมนูเด็ดหมึกนึ่งมะนาวหมึกไข่สดๆจากสุราษฎร์นึ่งมะนาว
โอ้ยสดมากและไข่ทะลักมากเลย
เปรี้ยว ไข่ทะลักแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ
ไข่ปลาริวกิว
แกงส้มใส่ หน่อไม้ดองพริกแกงใต้พริกแกงส้มใต้แท้ๆ ใส่ ใบกระเฉดด้วยจะเป็นยังไงรอดูแล้วก็มี หอยแครง
หอยแครงสดๆเลย
ไม่สุกอย่างเมื่อวานแน่นอน เจอลุงเด่นนี่มันจะไม่สุกมันจะไม่สุกอย่างนั้น
อ่า ใช่ เลือดช่ำ
ฉ่ำๆเลยนะแบบฉ่ำๆเลยแหละดูเจ้านี่สดมากหอย
ๆใช่
น่าจะขึ้นมาเมื่อคืนนี่แหละ
สดสะอาด ตัวใหญ่
แล้วเราก็จะตั้งหน้าตั้งตาเดินทางสู่ภูเก็ตแล้วครับเดี๋ยวแต่ว่าข้างทางนี่มีอะไรให้เราได้กินเราก็จะ
กินเป็นอาหารเช้า
ถ้าเช้าเรายังไม่มีเนาะ ยังหิวอยู่
ครับ ครับ
ผมเห็นมันมีร้านอาหารอีสาน คุยกับพี่เคนอยู่
ครับ
คนทางใต้นี่ไม่มีร้านขายลาบเลยนะ
น้อยน้อยมาก
การบริโภคของคนที่นี่ไม่มีคำว่าลาบก้อยซอยจุอย่างนี้ไม่
ไม่มีไม่มีหายากหายากไม่
มีสักร้านเลย
เจอเลยอ่ะ
ขับรถมา
ใช่
เป็น10 วันยังไม่เคยเจอเลย
ต้องเป็นร้านลับจริงๆนะ
ต้องเป็นชุมชนคนอีสานคนเหนืออยู่ถึงจะมีร้านพวกนั้นอยู่
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเราแบบตั้งหน้าตั้งตาจะมากินไม่มีอ่ะ
ครับ
แถว
ไม่เห็นอ่ะว่าง่าย
ยิ่งไปสุราษฎร์ยิ่งไปแถวอำเภออะไรนะอันนั้นยิ่งไม่มีไก่ย่างเลยนะ
ๆไอ้ไข่ไอ้ไข่
อำเภอไอ้ไข่ชอบไก่
อ่า
ไก่ย่างไม่มี
เขาก็เลยไม่ขายไก่ย่างกันเลย
ไก่ย่างส้มตำไม่มี
ไม่มีไม่มี
<laughs> เขากินอาหารทะเลกัน มันขับรถมารถหายังไงก็ไม่มีนะร้านลาบร้านก้อยนี่ไม่มี มีเนี่ยก็อาจจะมีอยู่แต่อยู่แถวถนนสายเอเชีย
มีแต่ อยู่แบบอยู่ที่เราไม่รู้จักอ่ะ
ครับถนนสายเอเชีย
เพราะมันมีน้อย
ที่รถ10 ล้อวิ่งผ่านเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะมี อ๋อวันนี้ตื่นมาสดชื่นครับเย็นนี้ภารกิจเรายังอีกยาวไกลนะติดตามเส้นทางการเดินทาง
ครับ
ครัวลุงเด่น Family
พร้อมกับทีมงาน
พร้อมกับทีมงานแสงสีเสียง
อลังการมากอลังการ
อลังการแสงสีเสียง ครบ ในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวสาวๆมาจากเชียงรายจะรู้สึกคำว่า ทะเลภูเก็ตเป็นยังไง เย็นชื่นใจเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่า
แล้วต้องมีทูพีซด้วยนะ
ฮะ
ใส่ทูพีซด้วยนะสาวๆคืนนี้
ต้องมีนะ
ต้องจัดนะ
ต้องมี
น้องฝ้ายเตรียมมาแล้วใช่ไหม
โดดน้ำทีสามคนนี่บึ้ม เจ้าของบ่อมันดูเอาน้ำหายไปครึ่งบ่อ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้ว ภารกิจการเดินทางก็จะรับสาวๆเนี่ยกลับไปกับเราเขาจะไม่นั่งเครื่องกลับตอนมาเขานั่งเครื่อง
ครับ
ขากลับเขาจะนั่งรถตู้นอนออนทัวร์กลับกันก็ต้องรอติดตามว่า ภารกิจจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้
เขาก็ เขาก็จะได้ไปลำบากกับลุงเด่นนะ
ใช่มากับผมมาเที่ยวสนุกนะตื่นตี
เออ
5นอน เที่ยงคืน
<laughs>
ใครที่จะมาตื่น9 โมง 10 โมงเนี่ยไปกับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีนะไม่ได้นะต้องออกแต่เช้าเพื่อไปหาตลาดนะ
ออกจากเพื่อไปหาตลาดเพื่อไปหาคอนเทนต์
ครับ คอนเทนต์คือตลาดนะ
ครับ ต้องตื่นตี 5แล้วก็ต้องนอนตี 1
เพราะว่าต้องดิ้ง
ต้องดื่ม <laughs> ต้องนั่งกินข้าวแบบ
อ่า
โหไปไงไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้ไปได้ถ้าคอไม่แข็งนี่อยู่ไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้นะ
ครับถ้าไม่แข็งแรงพออยู่ไม่ได้
ร่างกายแบบโอ้ยเพิ่งหายป่วยมาอะไรเงี้ยมาเดินทางกับโรงเรียนไม่ไหวนะไม่ได้ไม่ได้
ใช่ เรียบร้อย อ่า
ผมนี่มันอืดจนแบบ ขณะพี่เคนยังบอกผมก็เห็นลุงเด่นผมก็เหนื่อยแทนลุงเด่นนะ
ใช่
เดี๋ยวตอนทำอาหารยิ่งเหนื่อย
ใช่
ยก
แล้วฤดูนี้ด้วยนะร้อนร้อน
โอ้โหที่นี่อากาศอบอุ่นมากครับบอกว่าเลย ที่บอกว่าลำปางอ่ะ39 40 องศานะที่นี่ มันอาจจะไม่ถึงแต่มันความรู้สึกมันเป็นลมทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ยิ่งไปอยู่ใกล้ชายทะเลนี่จะร้อนเลยอ่ะ
ครับมันจะร้อนอีกแบบหนึ่งแล้วก็เลยหนักกว่า ก็ ตื่นเช้าตี 5นอนตี 1 บางวันก็ตี
ครับ
2แล้วก็ตื่นตี 5
แต่คืนนี้ทีมงานมาชุดใหญ่นี่อาจจะเกินตี 1ตี 2นะครับ
ทีมงานนะเขานอนกันเขากินกันยันหว่างได้นะเขาว่าเขานอนหลับไง
<laughs> อ๋อใช่
แต่ถ้าเขาเดี๋ยวคืนแรกเขาก็รู้ถ้าเขายันหว่างอ่ะอีกวันเขาก็จะทรมานกับผมอ่ะ
จะสังก็สังแงะอ่ะนะ
จะแบบโอ้
จะบอกสวงอ่ะนะ
จะบอสวงแน่นอนเพราะเขาถ้าคนไม่เคยเดินทางกับผมจะรู้ว่า พอเราตื่นเช้าเราเดินทางต่อเราไม่ได้อะไรมากมายอย่างเงี้ย
ขนาดผมฟิตร่างกายมาเป็นปีๆแล้วมาเจอลุงเด่น2-3 วันน็อกเลยนะ
Die Hard นะเนี่ย Die Hard นะเนี่ย Die Hard เมืองไทยเนี่ยตื่น้
โอ
ยิ่งตอนทำอาหารนะขนของขนขึ้นขนลง บางทีวิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นก็ดูเหมือนว่าอร่อยทำง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่เบื้องหลังมันมีบางอย่างนะ
ครับแต่จริงๆใช้ขั้นตอนมีขั้นตอน ครับ
แต่มันยากมัน ขั้นตอนมันคือตอนขนนี่แหละ
ตอนขนตอนเตรียม
ตอนขนตอนเตรียม แล้วใครจะหิวข้าวนะ
ก็รอไปนะ <laughs> หิวก็ต้องรอนะ
เมื่อวานไปกินไหนพี่เคนบอก อ๋อเฮียโต จะมาลองกินปิ้งหมึกเราพี่เคนบอก
รอไปเถอะ <laughs> 3 ทุ่มเลยได้กินตั้งแต่5 โมงเย็นบอกรอไปเถอะเพิ่งจุดไฟตอน5 โมงเย็น3 ทุ่มได้กินเฮียโตเฮียโตบอกรอแล้วรออีกรอแล้วรออีก
เดี๋ยว3 ทุ่มผมกลับนะบอกเฮียโตบอกโอ้ไม่ไหวแล้วลุง บางทีนะผมมาถ่ายคลิปกับผมอะ
เออ
ทีมงานนะเขาต้องรู้เขาต้องกินข้าวไปก่อนอะมาถ่าย4 โมงเย็นบางทีกิน3 ทุ่มยังไม่เสร็จอะ คือเมนูของเราบางอย่างมันอลังไงสมมติว่าจิ้นนึ่งหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ออมเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง 4 ชั่วโมงอ่ะ
เออแล้วก็ ใช่ใช้เวลาครึ่งวันอ่ะ
<coughs> ขนาดผมจะแต่ผมรู้ตัวเองไงว่าผมทำเมนูนี้ผมก็กินมาก่อนแล้วไง ผมก็ลองท้องมาก่อนแต่คนอื่นแบบโอ้เมนูนี้น่ากินรอกินกับลุงเด่นเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องหาอะไร
โมโหหิวอ่ะ
เออต้องหาอะไรรองท้องมาก่อน
ทีเมนูมาอย่าง4 ชั่วโมงเนี้ย เนื้อตุ๋น ข้าวขาหมูเนี่ยตุ๋นจนละลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมแบบทำชั่วโมงเดียวกินไม่ได้อ่ะ
ครับ ไม่ใช่แบบอาหารตามสั่งนะแบบสั่งปุ๊บ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
5 นาทีได้กินแล้ว
ถ้าอาหารตามสั่งถ้าเขามีเตามีหม้ออะไรพร้อมมันก็ได้ไงผมทำตอนทำแป๊บเดียว
ใช่
แต่ไอตอนเตรียมเนี่ยสมมติว่าเราไม่มีครัวเราก็ต้องยกครัวยก
ใช่ ใช่เตรียม
จัดวางจัดอะไรเงี้ยมันใช้เวลาหน่อย
ครับ
อ่ะโรงเรียนกับป๋าเคนขอตัวไปแล้วครับเดี๋ยว EP ต่อไปเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ภูเก็ตมีเมนูเด็ดๆก็ได้ชิมกันแน่นอนหรือว่าตอนเย็นๆเราก็จะมีคนแม่ครัว
อ่าใช่
มาจากเหนือ
มีคนมาช่วยคุณลุงเด่นหลายคนแล้ว
หลายคนเลย
ทีมงาน
ใคร
สั่งตรงมาจากเชียงราย
สั่งตรงมาจากเชียงราย ลาบก้อยซอยจุได้กินแน่นอน
ได้หมดได้หมด
ได้นอนไม่มี
ดิบๆได้
ดิบดิบ <laughs> ดิบได้สุกได้รอดู
อ่า
มีแน่นอนเจอร้านแปลกๆร้านเด็ดๆแล้วก็จะชิมกันไปตลอดทางครับ
ครับ ครับ
โรงเรียนกับป๋าเคนกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ